เวลาเราให้จบจะจบพร้อมกันหมดเลยทุกต้น
แล้วอันนี้ลุงออกแบบยังไงครับ คือรากที่เขาแน่นๆนี่เอาแบบนี้เลยไหมครับ ให้เขากลืนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็คัด
คัดไว้ อ๋อ คัด
คัดจะดูอันไหนที่มันเบียด
โอเค อ่า
มันซ้อนมันอะไรกันเราก็ออก
อย่างเช่นอันไหนบ้างที่ลุงว่า อย่างเช่นสักกิ่งไอ้รากหนึ่งว่าจะเอาออกที่วางไว้
ไอ้เส้นนี้ออก
อ่า
เส้นนี้ตัดออก
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้อย่างเงี้ยพอได้
ครับ
พอได้
อ่าฮะ
เพราะมันเป็นสไตล์ของเขา
อ๋อ ที่ลุงมองว่าจะเอาเส้นนี้ตัดออกเพราะว่าอันนี้เขาเอี้ยวมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัดออกให้มันสมดุลหน่อยอืม
ใช่อันเนี้ยไม่ตัดก็ตัดแล้วก็เบียดมาอย่างนี้
ครับอ๋อ
ดึงมาอย่างนี้แล้วเนี่ยดูให้มันดูไม่ไม่ให้ทับไม่อะไรกัน
อ๋อ ให้สมดุล ก็เวลาดึงก็คือใช้ลวดดัดบน
ใช่ใช่ตัวยูบ้างอะไรบ้าง
อ่า เจาะเข้าไป
ฝึกไม้เล็กๆให้จบ
ครับ
อย่างเงี้ยไม่เกินสามปีอ่ะ
ครับ คือ
จบ
น้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการสร้างราก แล้วเวลาคิดว่ารอบสมมติว่าโมกเนี่ยรากเขาเยอะเนาะ
ใช่
พอรอบเสร็จปุ๊บจบเลย เขาจะไม่แต่ง ไม่แต่งอะไรแล้ว พอไม่แต่งเสร็จปุ๊บมันจะเกิดปัญหาเนี้ย
ถูก
มี
มันจะต้องทำตลอด
มันต้องทำ
ครับทุกขั้นตอนที่เรายกไปทำอ่ะเพราะไม้ต้องยกไปตลอดเนี่ย
ครับ อืม
ถึงเวลาพวกนี้ต้องยกกันไปทำที่หน้าบ้านแล้วเราก็จะ
อืม
ทำข้างบนเสร็จแล้วก็มาดูข้างล่าง
ครับ
ถือว่าจบ ต้องทำจนฝ่าจบอ่ะเพราะว่ารากมันจะเปลี่ยนแปลงตลอด
อืม ครับ ครับ
มันจะเปลี่ยนแปลงทั้งต้นอ่ะ
อือฮึ
ไม้กำลังสร้างเล็กๆเนี่ย
อืมอืม เพราะมันยังดีดอยู่นะ มันขยับมันโตเร็ว
เพราะมันอ่าเพราะมันโตเร็ว